ยังได้ตั้งสองหน่อเด้ค่ะ เดี๋ยวก็สิลองเอาไปปลูกเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กะสวยแล้วค่ะพี่น้อง ประมาณ 8 โมงนะคะ วันนี้วันที่ 6 ค่ะ มีนาคม 2564 ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอ้อยค่ะ แต่ว่านี่คือ นี่ค่ะ อ้อยค่ะพี่น้อง อ้อยอันนี้คือเอาชำแปลงไว้ค่ะพี่น้อง ชำไว้แบบว่าชำลืมค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่มีเวลาเอาไปปลูกค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หลายอันหลายแนว บ่มีเวลาปลูกจนว่าอ้อยมันชำแปลงเนาะค่ะพี่น้อง คือจะเป็นสภาพแบบนี้ คือเฮาเอาชำใส่แปลงไว้อะค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้บ่มีเวลาเอาไปปลูก มันกะเฮ็ดให้อ้อยมันเนี่ยค่ะ มันถี่กันเกินไปอะค่ะ เห็นบ่ว่ามันบ่ได้ลักษณะของลำนะคะ มันจะเป็นลำก็จริงค่ะ แต่พี่น้อง แต่มันจะเป็นลำน้อยๆค่ะ มันบ่สมบูรณ์นะคะ เนื่องจากว่ามันอยู่ถี่กันเกินไปค่ะพี่น้อง เนี่ย มันอยู่ถี่กันเกินไป บ่ได้ลำ มื้อนี้ก็เลยเข้ามาเอาออกค่ะ เข้ามาตัด มาถอนออกเลยนะคะ พี่น้อง มาถอนออกแบบนี้เลย แล้วกะสิเอาไปปลูกต่อค่ะพี่น้อง สิเอาไปปลูก คือจะตัดออกนะคะ จะตัดต้นแม่มันออก แล้วก็เนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้องว่ามันมีหน่อบางต้นที่มันอยู่นอกๆ หรือว่ามันอยู่ห่างๆจากหน่อยอะค่ะ มันก็จะแตกหน่อขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้ามันเบียดกันเกินไป มันก็บ่มีหน่อเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยมันอยู่ถี่กันเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่บ่อยากให้พี่น้องปลูกอ้อยถี่กันเกินไปนะคะ เพราะว่าพี่น้องต้องมาเข้ามาบริหารจัดการ ก็คือต้องเข้ามาหักออกแต่งออกแบบนี้นะคะ อันนี้แค่การชำนะคะ ถ้าการปลูกก็คือกันค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดปลูกอ้อยถี่ๆแล้วได้ทุกลำนะคะ นี่ก็เห็นเพิ่นแต่งออกทุกคนนะคะ พี่น้องที่เพิ่นปลูกอ้อยแบบโรงงานนะคะ เพิ่นก็แต่งออกทุกคนเพื่อที่สิได้ลำอ้อยไปคั้นน้ำหรือว่าเอาไปทำพันธุ์ต่อนะคะ แต่ถ้าลักษณะอ้อยลำแค่เนี่ย พี่น้องสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้บ่ล่ะ เนี่ยค่ะ ลำเนี่ย ลำแม่มันเนี่ยค่ะ ก็บ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเนี่ยค่ะ เท่ากับนิ้วโป้งเองค่ะพี่น้อง <coughs> นี่กะ มื้อนี้กะคือเข้ามาตัดออกค่ะ มาตัดต้นแม่ออกนะคะ ตัดต้นแม่ออกแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดต้นแม่ออกแล้วกะสิเอาไปลงแปลงค่ะพี่น้อง สิเอาไปลงแปลงปลูกนะคะ กะมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงว่าลักษณะอ้อยแบบนี้ที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้บ่นะคะ เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง คือเนี่ยค่ะ หลักทฤษฎีบ่มีค่ะพี่น้อง เอาความสะดวกเป็นใหญ่ค่ะ ที่อยู่ไฮ่เฮ็ดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อค่ะ บางเทื่ออาจสิบ่ได้สาระอีหยัง เพราะว่าเฮาเฮ็ดตามที่เฮาสะดวกค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดตามที่เฮาสะดวก บางเทื่อก็มีสำเร็จ บางเทื่อก็มีล้มเหลวปะปนกันไปค่ะ บ่ได้สำเร็จทุกอย่างนะคะ กะเบิ่งเพื่อเป็นวิทยาทาน เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าถอดมาจากบทเรียนนะคะ อันนี้คือถอดมาจากประสบการณ์ที่ทำนะคะ เฮ็ดแบบใดก็ถ่ายทำลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ บางเทื่ออาจสิบ่ได้ผลสำเร็จ พี่น้องก็เอาไปคิด เอาไปต่อยอดของพี่น้องเองนะคะ อย่าหวังอีหยังจากคนอื่นมากมายนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อเขาก็บ่ได้บอกเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ หรือบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องลงเบิดทุกแนวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นบางคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์เหมือนกับว่าเฮาเก่ง เก่งหลายอีหยังซี้ค่ะ บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เก่งค่ะ บ่ได้เก่งหลาย ก็คือถอดออกมาจากประสบการณ์ที่เฮ็ดอีหยังกะ บางเทื่อก็ได้ถ่ายทำลงให้พี่น้องเบิ่ง บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายทำจั่งซี้แหมค่ะ ก็บ่ได้มีสาระอีหยังมากมายค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มันก็จะมีทั้งหน่อใหญ่นะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยค่ะ ก็คือนี่ถอนขึ้นมาเบิดทั้งรากเลย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็คือเสียอ้อยถิ่มซื่อๆค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในแปลงแล้วมันบ่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อีหยัง ถามว่าสิเอาไปคั้นน้ำได้บ่ มันบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าลำมันน้อยๆ ลำมันขิงหมดแล้วนะคะ นะคะ กลับมา ดีกว่ามันสิอยู่ในแปลงค่ะ คือมาเอาไปปลูกลงดินดีกว่านะคะ แล้วที่นี่ก็เริ่มมีปลวกมีหยังเจาะคือกันนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยถอนได้ค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ อยู่ชัยภูมิฝนตกค่ะพี่น้อง ทางอื่นฝนตกบ่น้อนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย หน่อมันใหญ่มากเลยเด้ค่ะพี่น้อง แต่ต้นแม่มันบ่ได้แล้วนะคะ ก็สิเอาหน่อสองไปปลูกนะคะ เพราะว่าหน่อแรกนี่ก็ขิงไปแล้วนะคะ ลั่งไปแล้ว ขิงไปแล้วนะคะ ก็สิเอาตัดทิ้งเลยนะคะพี่น้อง วันนี้เฮ็ดอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าอีกคนอันพายายไปหาหมออยู่นะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มันหลายอันหลายแนว มันยากค่ะ ก็บ่ค่อยมีเวลากันนะคะ ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดนะคะ เนี่ย เห็นบ่ ก็ยังได้ตั้งสองหน่อเด้ค่ะ เดี๋ยวก็สิลองเอาไปปลูกเบิ่งว่าสิรอดหรือสิร่วงนะคะพี่น้อง แต่ก็ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปโลดดีกว่าบ่ได้เฮ็ด เรียนรู้ไปค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ในเมื่อมันบ่ทันแล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็มีหน่อ เห็นบ่ เนี่ย ชำลงแปลงค่ะพี่น้อง ชำลงแปลงไว้เลย บ่ได้ชำใส่ถุงดำนะคะ อยู่นี่จะบ่ชำใส่ถุงดำนะคะ พี่น้อง จะชำลงแปลง คือจะตัดเป็นท่อน อ้อยจะเป็นท่อนแบบนี้เลยค่ะ นี่คือมันผุแล้วนะคะ จะเป็นท่อนแล้วก็จะเอาชำลงแปลงไปเลยนะคะ มันจะง่าย มันจะง่ายแล้วมันก็ดูแลง่ายค่ะ ก็แค่เฮามองเห็นว่าดินมันเปียก กับการรดน้ำมองเห็นว่าดินมันเปียกก็แค่นั้นจบ แต่ถ้าใส่ถุงดำมันต้องคอยจับเบิ่งดิน ถ้ามันเป็นดินที่เฮาซื้อมานะ แกลบดำนะคะ เฮาต้องมาคอยจับเบิ่งดินว่ามันดินเปียกหรือมันหลอกตา เผื่อบางเทื่อมันก็หลอกตาเด้ค่ะพี่น้อง คือมันเบิ่งแล้วคือมันเปียกตลอดเวลา แต่มันแห้งเสียค่ะ ก็ต้องคอยจับเบิ่ง แล้วก็มันจะแห้งไว พื้นที่มันจะน้อยในถุงดำนะคะ พี่น้อง ก็ถึงแนะนำให้พี่น้องเวลาชำให้พี่น้องชำลงแปลงเลย มันจะง่ายกว่ากันเยอะนะคะ การดูแล การอิหยังก็ง่ายกว่าค่ะ พี่น้องว่าอ้อยพันธุ์หยัง เอ้า <laughs> ขออุบไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ขออุบไว้ก่อน เพราะว่ามันยังบ่ทันได้รับรองสายพันธุ์นะคะ พันธุ์นี้ บ่ทันได้อยากอันนั้นไปค่ะ เดี๋ยวเฮาลองเอาไปปลูกเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลองเอามาใส่กับดินอยู่ชัยภูมิเบิ่งว่า ลักษณะอ้อยมาปลูกกับดินอยู่ชัยภูมิแล้ว ดินสิเป็นจั่งใดนะคะ ถ้ามันได้ผลเฮาก็สิเฮ็ดต่อไป ถ้ามันบ่ได้ผลเฮาก็เปลี่ยนแค่นั้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยบางอย่างมันก็บ่ได้เหมาะกับดินเฮานะคะ ไปอยู่หม่องอื่นมันอาจสิสีสวย น้ำสวย รสดี รสชาติดี แต่ว่ามาอยู่นำเฮาแล้วเฮ็ดให้แบบว่า ดินเฮามันเฮ็ดให้บ่ใหญ่ น้ำบ่สวยจั่งซี้ เฮาก็ต้องเปลี่ยนออกนะคะ บ่แม่นว่าเป็นที่อ้อยนะคะ เป็นที่ดินเฮานะคะ พี่น้อง เป็นที่ดินเฮา แล้วก็เป็นที่การดูแลของเฮานะคะ ถ้าเฮาดูแลเต็มที่แล้ว อ้อยมันบ่ตอบโจทย์ เฮาก็เปลี่ยนพันธุ์อ้อยค่ะ อันนี้คือสไตล์ของ Rainumchok ชัยภูมินะคะ พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วถ้ามันบ่สำเร็จ เฮาก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งค่ะ จะเอาไปปลูก เดี๋ยวไปฮอดไฮ่แล้วสิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะ ว่าเฮาปลูกแบบใดนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเฮาชำต้นดีๆ มันไว้นี่แหละค่ะ แต่ว่าเฮาไปปลูกอยู่พุ้นน่ะ มันบ่ได้หดน้ำ แล้วมันเฮ็ดให้แบบอ้อยมันบ่เกิด เฮาก็เลยมาเอาต้นที่เฮาชำไว้นี่แหละ ไปปลูกเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ นะคะ รอติดตามกันค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมินะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ